นี่ครับทางขึ้นผาซ่อนแก้วนะครับ วัดผาซ่อนแก้วนะครับนี่ ขึ้นมาก็มีรางวัลเลยนะครับ นี่ก็เป็นร้านอาหารข้างในนะครับ แล้วก็ เสื้อผ้านะของฝากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปเดินดูข้างในกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเลยนะครับ นี่ร้านของฝากนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ก็สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ นี่ เป็นพระพุทธรูปที่ ซ้อนกันสวยมากครับ ก็ทิวทัศน์ก็เป็นทะเลหมอกเลยนะครับ ด้านหลังครับ นะครับ ไม่ ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ นี่ครับก็เดินลงไปนะครับด้านข้างเป็นทะเลหมอกเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ตาเลิศนะครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์ด้านบนนะครับ เดี๋ยววันนี้ตาเลิศจะพาเที่ยวให้ ครบเลยนะครับ ทุกสถานที่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับในบริเวณวัดผาซ่อนแก้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีจุดคัดกรองนะครับ ถ้ามาเที่ยวตอนนี้มีจุดคัดกรองนะครับ
Station ไทยชนะหรือลงทะเบียน
นี่ครับเราลงทะเบียนเสร็จแล้วก็วัดอุณหภูมิเสร็จนะครับ
กรณีไม่มี QR code สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโรค ตรวจวัดอุณหภูมินอกก่อน จนกว่าจะวัดอุณหภูมิปกติ จึงอนุญาตให้เข้าชม เพื่อป้องกันการติดเชื้อไปสู่ท่านอื่นได้
ท้าวเวสสุวรรณเทวบุตรนะครับ
ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง ณ จุดบริการที่จัดไว้ ควรเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตร ในการเดินเข้าไปสักการะ การเข้าสักการะ ควรนั่งไหว้ไม่กราบลงพื้น เพื่อป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพ สวมใส่เสื้อผ้ามิดชิด ไม่อนุญาตให้ผู้ที่นุ่งสั้นเหนือเข่าเข้าสักการะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วขอความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ลงทะเบียนเข้าชม โดยใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนผู้ที่เข้าชมสถานที่ โดยไม่มี
นี่ครับความสวยงามนะครับ ของทางขึ้นเจดีย์อันนี้นะครับ ด้านหน้าก็มีท้าวเวสสุวรรณอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ นี่นะครับด้านบนนะครับทิวทัศน์ด้านบน จากที่ปีนขึ้นมาแล้วนะครับเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับ